ครับจริงๆแล้วแขกมันมีหลายประเภทจริงๆนะ
ประเภทไหนบ้างวะโหน่ง
ประเภทแรก
ยังไงอ่ะ
ใส่ซอง200แต่แรกเป็นแบงค์ย่อยมาทั้งหมด
เอาแรกมาทำไมวะ
อ้าวดนตรีแล้วไม่ดีออก
นั่น
40อาหารไม่อร่อยออก
ฮันแน่
40แดนเซอร์ไม่โป๊ออก 20 เหลือ100เดียวแล้ว
โอ้ยเหลือเท่าไหร่วะน่ะ แล้วประเภทที่สองอ่ะ
ประเภทที่สองครับคุณอา
ยังไง
ประเภทที่ใส่ซองแค่50แต่ว่าพามากินกันทั้งครอบครัว
เฮ้ยแล้วประเภทนี้เราจะดูได้ยังไงวะ
สังเกตง่ายๆโต๊ะไหนเด็กเยอะโต๊ะนั้น50แน่นอนเชื่อผม
<laughs> ไอ้บ้า
หยอกหยอกแต่ที่นี่ไม่มีแน่นอน
แล้วประเภทสุดท้ายประเภทที่สามไง
ประเภทสุดท้ายที่อันตรายมากครับ
เป็นยังไง
ประเภทแขกไม่ได้รับเชิญแต่ว่าบังเอิญมีเพื่อนเยอะ
ยังไงวะ
ไอ้พวกนี้อาหารไม่สิ่งที่มันปรารถนา
ปรารถนาอะไร
สุราเท่านั้นที่มันต้องการ
ฮันแน่ยังไงอะ
โต๊ะนู้นที
รู้จักกัน
โต๊ะนี้หน่อย
เอารู้จักอีกแหละ
ข้างหน้าอีกกึบหนึ่ง
ก็สนิทกันเว้ย
พอชาโดเล่นเพลงมันๆเท่านั้นแหละ
ทำไมวะ
ตีกันที่ผายหมดไอ้พวกนี้
<laughs> ไม่มีคนที่ปากช่องเขารักกันคน
ไม่มีบ้าอะไรพวกเผลอเจ๊โต๊ะนู้นตบกับเจ๊โต๊ะนี้
<laughs> มึงจะไปเปิดทำไมไอ้นี่นี่
ขอบคุณนะโอ้โหแล้วให้แต่เหล้านอกจากคนปากช่องจะใจดีแล้วยังให้เหล้าด้วยเลย
เอาน่าถือว่า
ครับผม
เพื่อนเป็นเพื่อนกัน
ยืนดูแดดจน8 โมง
เฮ้ย
ดีนะลิ้นกูยังไม่พัน เพื่อมิตรภาพ